ตอนที่สี่สิบสี่หมาป่าได้รับบาดเจ็บ นางหวงเดินเข้ามาเพื่อช่วยบุตรีถือถังน้ำ แต่อีกฝ่ายเบี่ยงหลบเพื่อไม่ไม่มารดาต้องยกของหนักหมอเหลียงบอกว่าตอนนี้ท่านยังไม่สามารถทำงานหนักได้ท่านไปนั่งใต้ร่มไม้เถิดด้านนี้ข้าจัดการเองเจ้ากะ หากไม่ให้แม่แบกถังน้ำเช่นนั้นก็ให้แม่ช่วยเจ้ารดน้ำดีหรือไม่นางหวงรู้สึกสงสารบุตรสาวจับใจที่ต้องมาทำงานทั้งที่ทุกคนในบ้านควรช่วยกันทำดังนั้นนางจึงอาสาช่วยบุตรสาวรดน้ำแทน ท่านแม่หากท่านเป็นลมแดดขึ้นมาเช่นนั้นร่างกายที่เฝ้าบำรุงมาโดยตลอดก็จะไม่เป็นการเสียเปล่าหรือเช่นนี้ไม่ได้เรียกว่าช่วยแต่อาจเพิ่มความวุ่นวายก็ได้หลินเว่ยเว่ยยังคงยืนกรานที่จะไม่ยอมให้มารดาช่วยเพราะถ้ามารดาคอยตามติดเช่นนี้นางจะแอบเอาน้ำจากมิติน้ำผู้วิญญาณออกมาได้เช่นไร หากต้องให้ขึ้นลงภูเขาไปตักน้ำมารดแปลงนาทั้งแปลงมันคงทำให้เหนื่อยแย่ดังนั้นนางจึงชอบมารดน้ำตอนเช้าตรู่หรือไม่ก็ชอบมาตอนฟ้ามืดที่ชาวบ้านยังไม่ลงนานางรดด้วยน้ำในถังเพียงครึ่งแปลงเท่านั้นนอกนั้นจะนำน้ำในมิติน้ำผู้วิญญาณมารดแทนนี่จึงเป็นสาเหตุว่าเหตุใดพืชพันธุ์ของบ้านนางจึงเติบโตได้ดีกว่าบ้านอื่น นางหวงกำลังอยากกล่าวบางอย่างแต่ป้ากุ้ยฮวาที่อยู่แปลงนาด้านข้างก็โน้มน้าวขึ้นว่าลูกรักของเจ้ามีจิตใจกตัญญูยิ่งนักเจ้าก็ฟังนางเถิดอย่าตามติดนางเลยประเดี๋ยวเจ้าจะหมดสติเอาได้ที่ดินสามหมู่เหลือที่ว่างไม่เท่าไรแล้วหลินเว่ยเว่ยใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วยามก็รดน้ำเสร็จหลังจากที่นางรดน้ำเสร็จก็ถือถังน้ำแล้วประคองนางหวงกลับบ้าน นางหวงเห็นแปลงนาของครอบครัวอื่นก็ได้แต่ส่ายหน้าพร้อมถอนหายใจออกมาแม่กลัวว่าผลผลิตปีนี้จะน้อยกว่ารอบที่แล้วหากทางการไม่ยอมลดหย่อนภาษีให้พวกเราก็คงต้องใช้ผลผลิตหน้าหนาวจ่ายแทนภาษีหากเป็นเช่นนั้นพวกเราต้องประหยัดให้มากกว่านี้ หลินเว่ยเว่ยจึงกล่าวว่าท่านแม่ไม่ต้องกังวลข้าจะไปขุดหาผักป่าและขึ้นไปล่าสัตว์มาทำอาหารให้ท่านเองครอบครัวของเราจะได้มิต้องอดอยาก นางหวงคิดแล้วจึงกล่าวว่าในช่วงที่เกิดสงครามทั้งผักป่ารากสมุนไพรรวมถึงเปลือกไม้สามารถช่วยชีวิตมนุษย์เอาไว้ได้เช่นนั้นให้แม่ขึ้นไปบนภูเขากับเจ้าเถิดแม่จะได้ช่วยเจ้าหาผักป่า เอาล่ะที่ท่านแม่ทำเช่นนี้คงเพราะอยากจับตาดูนางเพื่อไม่ให้เข้าไปในป่าลึกสินะทว่าเพื่อทำให้มารดาสบายใจ นางจึงไร้ทางเลือกอื่นนอกจากแบกกระบุงขึ้นหลังแล้วประคองมารดาก่อนจะไปรับน้องเล็กแล้วทั้งสามคนก็พากันขึ้นไปบนภูเขา นี่ก็เข้าช่วงเดือนห้าแล้วหลังจากเดินได้ไม่กี่ก้าวพวกนางก็เหงื่อท่วมตัวพอสามแม่ลูกขึ้นมาบนภูเขาทันใดนั้นสภาพอากาศก็แปรเปลี่ยนราวกับเพิ่งหลุดจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิอีกครั้งร่มไม้ช่วยบดบังแสงอาทิตย์ขจัดความร้อนออกไปแม้แต่ลมที่พัดผ่านมายังเย็นสบายเจ้าหนูน้อยจึงตั้งใจเกี่ยวหญ้าไปให้กระต่ายอย่างขยันขันแข็ง เมื่อขึ้นเขาไปอีกหน่อยก็สามารถเห็นต้าเอ๋อเหมาขึ้นเป็นกระจุกแทบทุกที่ดูเหมือนชื่อวิทยาศาสตร์ของมันคือซันโซล่าผักป่าชนิดนี้สามารถนำมาทำเป็นเครื่องเคียงและสามารถทำไส้ซาลาเปาได้ด้วยทว่าพวกมันส่วนใหญ่เป็นต้นแก่แล้วพวกนางจึงเด็ดเพียงยอดใหม่ไปไม่กี่ต้น นอกจากนี้ยังมีชื่ออูเจียหรือโสมไซบีเรียหลิวห้าวหยาหมาชื่อเซียนหนึ่งและพัวพัวติงหรือแดนดิไลออนสองพอเดินเข้ามาลึกอีกหน่อยก็เหมือนไม่เคยมีผู้ใดเข้ามาเพราะสามแม่ลูกสามารถเห็นผักป่าขึ้นกระจายอยู่ทั่วทุกหนแห่งนางหวงนั่งยองแล้วเก็บผักป่าอย่างมีความสุขและเพราะครั้งนี้มีมารดากับน้องชายมาด้วย ขณะที่หลินเว่ยเว่ยเก็บต้นผักป่างคอยระวังอยู่เสมอเกรงว่าสัตว์ป่าอาจออกมาทำร้ายคนสำคัญที่สุดของนาง ใช่แล้วในชาตินี้นางมีครอบครัวที่ต้องดูแล นางต้องปกป้องครอบครัวอย่างสุดความสามารถและต้องปกป้องความสุขของนาง นางหวงเก็บผักป่าอย่างมีความสุขกระทั่งพวกนางเข้าใกล้แถบป่าลึกโดยไม่รู้ตัว ยิ่งพวกนางเข้าไปลึกมากเท่าไรผักป่าก็มีมากขึ้นเท่านั้นนอกจากนี้ยังสดใหม่กว่าแถบรอบนอกเพียงไม่นานกระบุงใหญ่ที่พวกนางนำมาด้วยก็อัดแน่นไปด้วยผักป่าและสมุนไพร ในตอนนี้เองจู่ๆก็มีความเคลื่อนไหวบริเวณพงหญ้าที่อยู่ไม่ไกลออกไปหลินเว่ยเว่ยเหลียวมองไปตรงนั้นอย่างระวังแล้วหันไปกำชับนางหวงกับเจ้าหนูน้อยอย่าเพิ่งขยับประเดี๋ยวข้าไปดูเอง นางหวงจึงเอ่ยด้วยสีหน้ากังวลเจ้าเอาท่อนไม้นี้ไปด้วยเถิดระวังตัวด้วย หลินเว่ยเว่ยก้าวไปใกล้พงหญ้าอย่างช้าๆจากนั้นนางก็ใช้ไม้จิ้มพงหญ้าอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นสัตว์ที่ซ่อนอยู่ด้านหลังพงหญ้าก็กระโดดขึ้นมาทำให้นางตกใจแล้วถอยหลังไปสองสามก้าวและนางยังได้กลิ่นคาวเลือดมาจากตรงนั้นด้วย หมาป่าพี่รองรีบหนีเร็วน้องสี่ร้องเสียงหลงเมื่อเห็นรูปร่างของสัตว์ตัวนั้นอย่างชัดเจน มันคือหมาป่าตัวหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บ เจ้าหมาป่าตัวนี้กระโดดได้ไม่เท่าไรก็ร่วงลงมาแล้วกระเสือกกระสนพยายามลุกยืน มันคือหมาป่าที่ได้รับบาดเจ็บหลินเว่ยเว่ยจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอกความกังวลก่อนหน้านี้เริ่มผ่อนคลายลง นางมองมันอย่างสงสัยก็พบว่าหมาป่าตัวนี้ขาหักไปข้างหนึ่งนอกจากนี้ที่ลำคอของมันก็ถูกบางอย่างกัดจนเป็นแผลลึกถึงขั้นเลือดจะไหลออกมาทุกครั้งที่มันขยับตัว นางหวงค่อนข้างตื่นตระหนกและหวาดกลัวอยู่ไม่น้อยกระนั้นก็ยังใจกล้าพยายามก้าวเดินไปด้านหน้าเพื่อดึงหลินเว่ยเว่ยกลับมาพวกเรารีบกลับกันเถิดแม่ไม่รู้ว่ากลิ่นเลือดพวกนี้จะดึงดูดสัตว์ตัวใดมาบ้าง ทว่าหลินเว่ยเว่ยใจกล้าเดินไปด้านหน้าแม้ว่าหมาป่าตัวนี้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่สัญชาตญาณของมันยังไม่เปลี่ยนแปลง มันแยกเขี้ยวขู่จึงเผยให้เห็นเขี้ยวที่เปื้อนเลือดแม้ร่างกายโซซัสโซเซไปมาแต่มันก็ยังรักษาท่าทีที่พร้อมเข้าจู่โจมอย่างดุร้าย หลินเว่ยเว่ยมองออกว่ามันเริ่มทนไม่ไหวเต็มที นางจึงหยิบท่อนไม้ลักษณะปลายเป็นแฉกขึ้นมา จากนั้นก็กดล็อกคอของหมาป่าเอาไว้แล้ว